โกยไปเท่าไรส่องเงินรางวัล เพชรพนมรุ้งผงาดแชมป์มวยรอบกลอรี่เวิลด์ซีรีส์ สองพันยี่สิบสี่ ประกาศศักดาโคตรมวยสำหรับเดอะโปรเฟสเซอร์ เพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้านักมวยชาวไทยเจ้าของเข็มขัดแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทกลอรี่ที่ผงาดคว้าแชมป์มวยรอบที่มิคุฮาริเมเซ่อีเวนต์ฮอลล์กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาโดยนักมวยวัย ยี่สิบเก้า ปีเข้าร่วมแข่งขันในมวยรอบรายการพิเศษกลอรี่ เก้าสิบเจ็ด เอ็กซ์ Rise World Series ในรุ่นรุ่นเฟเธอร์เวทพิกัด หกสิบห้า กิโลกรัม แข่งขันแบบวันเดียวจบมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด แปด คน หากจะคว้าแชมป์ต้องลงแข่ง สาม รอบ ซึ่งเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมคว่ำคู่ชกได้หมดทั้ง สาม รอบก่อนหยิบแชมป์มาครองได้สำเร็จตอกย้ำอีกครั้งว่าเขาคือนักมวยรุ่นเฟเธอร์เวทที่ดีที่สุดในโลกพร้อมรับเงินรางวัล หนึ่งแสน เหรียญสหรัฐ ประมาณ สามจุดสี่ ล้านบาท เลยทีเดียว ผลงานของเพชรพนมรุ้งในรายการ Glory เก้าสิบเจ็ด World Series รอบแรก ชนะคะแนนไทจูชิราโทริญี่ปุ่น ปล่อยโฮหลังไฟชิราโทริหมดสภาพโดน เพชรพนมรุ้งไล่เจาะยางศึกกลออีรอบรอง ชนะคะแนนอิซุงฮยอน เกาหลีใต้ รอบชิงชนะเลิศ ชนะคะแนนมิเกลทรินดาเดโปรตุเกส ปล่อยโฮหลังไฟชิราโทริหมดสภาพโดน เพชรพนมรุ้งไล่เจาะยางศึกกลออี